และเราก็ได้ขึ้นฝั่งมาดูเกาะที่มีซากเรือใหญ่นี้ตั้งกันอยู่นะครับโดยที่เราก็มีเจอกล่องบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
โอเค
ขึ้นมาดูก็ขึ้นมาขึ้นมา เราจะพาไปดูความเจริญ ตำนานเล่าขานเอาไว้ว่าที่นี่มีซากเครื่องบินจอดทิ้งตายไว้นานแล้วรอให้คนมาซ่อมอยู่ นี่ไงล่ะความศรีวิไล
ยึดเค
เจ็ดแค่อ้าวของกูมันเป็นเขาเรียกว่า cutscene เย่แล้วก็นี่ก็
ไม่รู้เนี่ย
copter part แทนแทนแทน
ฮะ มันให้คอปเตอร์ได้สามชิ้นมาเมื่อกี้
มันให้มาสามชิ้น
แสดงว่าได้ลำเดียว
ต้องมีใครสักคนเดินกลับบ้านกูลงไปด้านล่างแล้วว่าจะไปเอาของมาสร้าง shelter save นั่นก็เพราะว่าเราอุตส่าห์เจอเกาะในตำนานนั่นเองที่มันมีเครื่องบินอยู่ผมก็เลยต้องไปสร้างเต็นท์เพื่อ save ไว้ก่อนนะ ฆ่าแม่งก่อนเลยกันอืม อืม อืมเแล้วก็โก้เห็นภารกิจไหมด้านบนมุมซ้ายมันจะขึ้นมาเห็นไหม
เดี๋ยว อ่ะฮะแหละ
นั่นแหละก็คือใช่ว่าเราแค่จะมาเอ่อไปสู้บอสแล้วก็เอาของที่บอสมันกินเข้าไปเนี่ยเอามาซ่อมแล้วเราก็จะผ่านได้เลยมันไม่ใช่มันต้องมีเตรียมอาหารก่อนด้วยให้เตรียมอาหารเตรียมน้ำมันอะไรเงี้ย
อืม
เอาแล้วก็เอามาทำการเติมเครื่องบินแล้วก็บินออกไปจากที่นี่ นี่คือภารกิจที่เราต้องทำออกจากเกาะบาบานี่ ปึ๊บ save
กูด้วย
เออกูแล้วซากคอหายไปไหนวะอ๋ออยู่ที่กูสามชิ้นฝั่งนู้นเนี่ยด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยเจอบ้านแน่นอนอันแน่ใจหรือเปล่าพูดเองระแวงเองนะเนี่ยเพราะว่าหลงบ้านมันก็หลาย part อยู่นะทอดสมอเรือขึ้นเดี๋ยวกูขยับเรือ หมุน <laughs> automatic ระบบสัมผัส ไอโก้ ไอโก้
ก็เลยเกาะทางขวาไปเกาะหนึ่งน่าจะใช่บ้านเรา
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ถัดจากเกาะเนี่ยไปเกาะด้านหน้าเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย
ใช่
อีกเกาะนึงก็เป็นบ้านเราแล้วถ้าดูตามแผนที่อะนะเนื่องจากการเดินทางด้วยเรือใบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรละช้ากว่าเราจะถึงบ้านจริงๆเนี่ยก็ล่อไปซะมืดเลย โอ้โอ้กระตุกว้ายอ้าโกกูกระตุกเมื่อกี้กูล่วง เล็กเรือหน่อย เอ้ยเจี๊ยกระตุก กระตุกอาถรรพ์เออ
น่าถึงบ้านแล้วไป
แล้วมืดมืดโคตรหลอนเลยเกือบโดนฉลามฆ่าไปแดกแล้ว
ตอนมืดๆแล้วแบบไม่รู้ว่าฉลามมาทางไหนมันมืด
ใช่แล้วเหมือน black hole แปลกๆแบบเราอยู่กลาง black hole อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ ในที่สุด
กับดักนกกูก็ยังไม่มีนกสักตัว
กับดักนกมึงก็ยังไม่มาติด นกบอกกูไม่มาแดกกับดักที่มึงวางเอาไว้หรอกนะ
เชี่ยสวยกว่าบ้านกูไม่เห็น
ใช่ไหม บ้านใครวะเนี่ยดูดีอ้าวต้นไม้ตายมาแล้วก็
ไม่โดนน้ำมัน
ไม่นะ ไม่นะไม่นะห่างออกจากบ้านนานเกิน ไปโก้ มึงทำเรือเครื่องเดี๋ยวกูทำฮอแล้วเดี๋ยวมึงขับไปเลยก็ได้ฉันจะให้นายลองประสบการณ์กับการนั่งฮอแล้วกันนะ บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นน้ำแตกอะ
เดี๋ยวแรกกูขอกินอาหารก่อน
โอ้ไม่หัวมันตายหมดแล้ว
ไม่ผมต้มได้
แต่หัวมันยังงอกมาอยู่โอเคก่อนมันตายมันงอกมาให้ นี่ไง เพราะว่าไปสู้บอสนานเกินไม่สิหลงทางนานเกินต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยก็เลยตายหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่ปัญหาเพราะเราก็ยังมีหัวมันเก็บเอาไว้อยู่เนี่ยอีกเยอะเลย save ก่อน เผื่อเกิด bug เกิดเชี่ยอะไรขึ้นมา พอวันรุ่งขึ้นเพื่อนผมก็ได้ไปสร้างเครื่องยนต์เรือใหม่แล้วก็สร้างฮอด้วยแต่ว่ามันต้องประกอบทีละชิ้นน่ะนะคอปเตอร์โครงแล้วก็ชิ้นส่วน
ก็
เก้าอี้
ที่เหลือก็ลองใส่นะมีคอน
<laughs> มีไม่มีอ๋อมีมีมีกวนตีนกูนี่
เครื่องเนี่ยสามอันไอโลคอปเตอร์มอเตอร์เครื่องแดงแล้วก็ ไอแผนงแผงหน้า
เนี่ยอะ
ไม่เข้าเอาให้กูเข้าหมดเลยได้
รับไปเลย เสร็จยัง อ๋อขาดอันนี้
เสร็จแล้ว
สตาร์ทไม่ติด
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมัน
ก็ได้คนเดียวเองเหรอเซ็งวะ
ได้คนเดียว โก้ลองขึ้นไปนั่งดิ
เกือบฟัก
<laughs> บอกว่าโอ้ มึงอย่าพาลงทะเลนะมีอยู่ลำเดียว
เย้เค เย้เค
นี่ นี่คือเกมติดเกาะที่ไม่ได้ติดเกาะ เหมือนมาเที่ยวอย่าใช้เพลินแล้วก็น้ำมันมันเปลือง
ก็เร็วเร็วกว่าเรือปะ
เร็วกว่าเยอะแต่นั่นแหละเปลืองน้ำมัน
ลงไงวะ
<laughs> ตาย กด control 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 ลงมา
โอเค
เสียดายที่ฮอเนี่ยมันสามารถขึ้นได้แค่คนเดียวเท่านั้นและไอ้เครื่องยนต์ที่ว่าเราเจอมาทั้งสามเครื่องเนี่ยมันก็สามารถสร้างฮอเนี่ยได้แค่ลำเดียวด้วยเราก็เลยต้องแบ่งๆกันใช้และผมก็ลองให้เพื่อนมาขี่หลังฮอดูสรุปฮอตกมันหนักเกินยังไงก็ต้องคนเดียว
หมูป่ามันเน่าได้ด้วยเหรอไป
ไม่เน่าแค่แมลงวันตอมเฉยๆตอมที่ศพมันนะแต่ว่าเนื้อมันจะไม่เน่า
เหรอ
ถ้าเกิดยังไม่แล่นะ มันจะไม่เน่ายังไงก็ไม่เน่าต้มมันเพิ่มแป๊บน้ำมัน มันน้อย ใช่แล้วเราทำการต้มน้ำมันเพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับการเดินทางไปหาบอสตัวต่อไปเลยแบบไม่รอช้า แต่จะเจอหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง และมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากหลังจากที่เราปราบบอสได้ที่เราต้องทำเลยก็คือ นี่ก็มาดูนี่ ว้า <laughs> โคตรสยองเลย มาดูดิ เช็ดเลือดให้เพื่อนก่อนก็ได้โอ้ แม่งยังมีคราบเลือดเปื้อนอยู่เลยเนี่ยนั่นก็คือเปิดพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวในบ้านเอง
เราเราเราโหดกันไปเปล่า
<laughs>
เราฆ่ามัน
กูตายก็เจ็บปวดพอนะมึงตัดหัวกูมาติดฝาผนังโชยกันเนี่ย ยังโหดร้าย
เหี้ยฟันแหลมฟันโคตรแหลมนะ
เนอะ
ฟันทะเลวะปลาไหลทะเลอะ
เจ้ยดูแล้วน่ากลัวแปลกๆแต่ประเด็นคือมึงไม่เช็ดเลือดให้เพื่อนหน่อยเนี่ยแบบ <laughs> ไอ้ตรงรอยต่อ <laughs> ยังหลอน
มึงเอาหัวมาตั้งแบบนี้เอากูไปปิ้งย่างดีกว่าอีกเหี้ยกินเนื้อดีกว่าอีก
<laughs> กินเนื้อสัตว์ดึกดำบรรพ์บอกเลยเจ๋งนะแล้วก็เหลือหัวอีกตัวหนึ่งหัวปลาหมึกเอาไฟไปติดที่ชั้นมึงหน่อยด้วยไหม
ได้ รถทำฉันกูจะจอดฮอไปเลย
เนี่ย <laughs> สรุปเพื่อนยกกรรมสิทธิ์ห้องนี้เป็นชั้นจอดฮอซะงั้น น้ำมันเนี่ยมึงดูดิโก้ต้มโคตรนานเลยกูจุดไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วมั้ง เพิ่งเนี่ยมันได้มา
เหรอ
สองส่วนสามอะ น้ำมัน ยังไม่เสร็จเลย โคตรนาน ไปล่าปลาดีกว่า และนี่คือช่วงกักตุนเสบียงนะครับเพราะว่าการที่เราออกจากบ้านไปหลายวันเนี่ยมันก็เลยทำให้เสบียงขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหรืออาหารนะนะก็ต้องหาเพิ่มและเผื่อเอาไว้สลับการเดินทางไปหาบอสตัวสุดท้ายด้วยเสบียงมาแล้ว เตรียมพร้อม
ฉลามไป
ไหวมันดิ
เอาวะเอาวะ
<laughs> กูกูกูกลัวที่ไหน
กูมีสองมีด
ดับเบิลมีด จุดไฟอยู่ไหน จุดไฟอยู่นี่
อยู่ที่กูอยู่ที่กูกูจะได้
ไม่ต้องไม่ออกไป
เฮ้ย
เกะกะจริง อาหารก็เอาไปแล้วผ้าเป็นเด็กก็เอาไปแล้วด้วยพร้อม
ต่อแพรเพิ่มไหมเอาแพรเพิ่มแล้วก็ยัดกล่องมาใช่ไหม
ไม่มีของต่อ ค่อยไปฟาร์มที่เกาะอื่น ไม่ค่อยอ่ะไปฟาร์มเลยละกันตอนนี้เนี่ยผมต้องขยายแพเรือเพิ่มเพื่อเตรียมพร้อมที่จะสู้กับบอสปลาหมึกนะครับเพราะว่าบอสปลาหมึกเนี่ยเป็นบอสที่โหดที่สุดแล้วนี่เกาะแรกที่เราเกิดนี่หว่า
ใช่
แต่ว่าเรามาฟาร์มแค่ทรัพยากรเนาะ ที่บ้านเราเนี่ยเราก็ทำกับดักนกเอาไว้เยอะนะแต่ว่านกมันไม่บินมาติดกับดักเลยแต่ที่เกาะเกาะนี้เนี่ยนกบินซะเยอะแล้วเราก็หิวนกซะด้วยกินแต่เนื้อปลาเบื่อแล้ว
ดูเต็มเลย
แบบนึงนะโก้ เจอตัวหนึ่ง นกนกนก เฮ้อ
ได้กินเนื้อนกแล้ว
เย้ ติดเกาะมานานเพิ่งได้กินเนื้อนก
สี่กู
เอาไปกินเลยโก้
เมื่อของเต็มเลย
กูก็ของเต็ม แบกมันไปทั้งทั้งตัวเนี่ยเออเอาไปกินบนเรือ ลาบนก <laughs>
ไม่ได้หรอไป ต้องลากไปหรอ
ทอดสมอเรือขึ้นก่อน
เออลืมเฮีย เอาเดี๋ยวนึงไว้
ฮะ
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
โอเค
ไม่เห็นไอ้นี่มันบางโก้ตรงนั้นอย่าอย่าเม่นเม่นเม่น ฉลามด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรือมันมัน ไม่นิ่งเลย
ไม่ว่า
จอร์ดมาแล้ว
อะไรเนี่ยขึ้นไปดิวะ ไปขึ้นไม่ได้ อะไรวะเฮ้ย
What the fuck
อะไรวะเนี่ยขึ้นไม่ได้ เชี่ยบั๊กอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย ร้อนแล้วนะ
อ่ะ กูตรงเข้าสมอเรือ เฮ้ย
เนี่ยกูอยู่ใต้เรือ
เรือคว่ำเรือคว่ำแป๊บนึงกูขับถอยไปบนเกาะอ่ะมึงว่ายขึ้นมา
โอเค
โอเค
พอนกมันแทนที่กูไปแล้ว
นกมันไป <laughs> นกมันมีค่ามากกว่ามึงทำไมรู้ไหมมันกินได้ แล้วนี่เนื้ออะไรมึงเอามาย่างอะไรเนี่ย
เนื้อนกเนื้อนก
มึงเอามาย่างตรงเอ๊ะ เพื่อนผมอยากกินเนื้อนกชุบน้ำมันนะครับอ่าแต่อันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นกระเพาะมันไม่ใช่กระเพาะผม ไปพร้อมยังโก้ไปสู้บอส
พร้อมนะ ไป
ไป และแล้วก็ถึงเวลาตัดสินแล้วนะครับว่าเราจะหลงหรือว่าไม่ใช่สิว่าเราจะสู้บอสแล้วออกจากเกาะนี้ได้หรือเปล่า เออ นี่วาน มีวานอยู่
อ๋อ
แวะดูไหมลองจิ้มไปดูไหมลองมาจิ้มมันดู เผื่อมันได้เนื้อมาโก้เป็นสิบสิบชิ้นอะไรเงี้ยเออ ลองดูลองดู
ผมมีอะไรจิ้มเหรอใช้อะไรจิ้ม
จ้าเฮ้ย เฮ้ยไอ้ก็กูขี่วานได้
จริงดิ
ยังไง
โอเค
เจ็ดเค อย่าเกิดเรือดำน้ำว่ะ
ตีได้ปะ ตีไม่ได้ปะอ๋อมันขึ้นมาเป็นวันด้วย
อ้าว <laughs> นักขี่วาน เดี๋ยวนะ
เฮ้ยปาได้
เฮ้ยมันร้องอยู่เนี่ย
ใช่กูปามันไงปาหอกใส่มัน
ก็หยาบคายใส่มันเดี๋ยวกูตีแป๊บนึง เดี๋ยวนะมันตายแล้วยังเนี่ย ยังโก้แป๊บนึงเรือเรือเรือเพราะเห็นมันร้องอยู่อะแบบเออ ถึงจะไม่ใช่แบบนี้เป๊ะๆก็แต่ก็นั่นแหละ
ชิบหาย
ไปแวะกวงติงวานนิดหน่อยเดินทางต่อเลยแล้วกัน เจอซากไอ้นี่ไงกูเจอแล้วเป็นซากวานที่เราฆ่าไว้
มองไม่เห็น
เนี่ยครับเลี้ยวขวาเนี่ยตรงไปเลยก็ตรงไปอีกเขาเนี่ยแล้วก็จะเจออีกหนึ่งซาก ซากเราเนี่ยแหละ ซ้ายซ้ายโก้ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยดิฟมันดิฟเรือมันดิฟ
เอามันดิฟ เรือมันดิฟเองเหรอ นี่ไงซากที่เรา
เออ
ไอ้นั่นมาปราบไปแล้วเมกาโลดอน จริงๆเพิ่งมารู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน ไม่น่าเลยมันน่าจะแบบนะ วันนั้นมันน่าจะทีเดียวไปเลย double
มันคิว
double kill ไปเลย
เออ
โคตรโหด
ไหนวะ
เนี่ยทางซ้ายเห็นไหม
อ่ะฮะ
เดี๋ยวซ้ายไปเลย
เอ้ยยังมีอยู่นะยังมีปลาอยู่นะมันแทะ
มันเกิดใหม่หรือเปล่าลองขับไปดูดิใกล้ๆ
ได้ได้
<laughs> เออแต่มันยังแท้อยู่อะปกติมันน่าจะหายไปเลยนะ เออ
<laughs>
ชิบหายแล้ว
อ๋อเหมือนเรามาซับ อันนั้นไหม
ฮะ
เรียกว่าไง มันมันให้คอปเตอร์มาปะ
นี่ไงบอกมาอีกแล้ว
มันน่าจะรีคอปเตอร์มาให้
คอปเตอร์มันเกิดตรงนั้นโก้ไม่อย่าไปยิงมัน มันคอปเตอร์มันเกิดเฉพาะที่เรือมันไม่เกี่ยวกับการฆ่าบอสมันไม่ได้คอปเตอร์มันได้เครื่องบินมันเป็นภารกิจหลักส่วนคอปเตอร์มันไอ้นั่นมันเจอตอนที่เราอยู่ที่ซากเครื่องบินเนี่ย
ไม่ได้อะ อ่าใช่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่ามันรีขึ้นมาไหมรีซากขึ้นมา
ไม่รู้ดิว่ามันรีหรือเปล่าไม่น่าจะรีมั้งบอสมันไม่น่าจะเกี่ยว
ก็แล้วยิงไม่ยิงสรุปจะฆ่าไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไปไปไปเปลืองเปลือง เรามีบอสในใจ ก็เอาไว้เดี๋ยวหอกเหลือปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาฆ่า นะเอาไว้มันเหลือใช้ก่อน
มันไม่ตามใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนู่นนู่นนู่น ใช่ป่ะนั่น อะ
มันตามแล้วไปตามปะ
ไม่ตามไม่ตามปล่อยมันไป ขับห่างๆเดี๋ยวขับห่างๆไปไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็ไปเอง
แน่ใจ
ละมั้งนะ คงไม่ใช่แบบ double ไปเดี๋ยว ไปหาบอสหมึก <laughs> แล้วเดี๋ยวมันตามมาด้วยนั่นน่ะโก้กูเจอทุ่นแล้วอยู่ตรงกลาง map เลย เฮ้ยมันตามมาไหมวะเนี่ย
ตามยังตามอยู่เหรอ
เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ระแวงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามันตามมันในชิบหายนะเนี่ย
สองบอสเลยดิ
บอส สองบอสเลยเออก็เอาไปเลยทั้งสองบอสละกัน ถ้ามันตามมานะ บวกแม่งเลย ถือว่าแถม
มันก็ไม่ก็มันก็กัดกันเองมันไม่กัดกันเองเนาะ
มันไม่กัดกันเอง มันจะกัดแต่เราเนี่ย แง่งแง่งแง่งนี่ไงโก้ทุ่น เนี่ยที่จุก มาละ
อ่า The Grace แล้วต้องทำไงไป
ยูสก็ ดำน้ำปุ๊บแล้วก็จะเซอร์ไพรส์
ลงไปยัง
ไปลง นั่นแหละ
อยากกินทาโกยากิป่ะ
ทาโกยากิ <laughs> ลงไปเลยโก้ลงไปล่อมัน
คือต้องลงไปลอก
ลงไปล่อเฮ้ยมันไม่กัดก่อนหรอก เออ
โอ้โอ้
เอาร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 าโอรารา
โอ้โอ้
โอราขึ้นเรือ เออ หอกโอ้ยโอ้ยโดนตวัด
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวนะหอกหอก เออ โอ้โหโคตรเบา
โอ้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 มัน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 ลากกูลงอ่ะ
ใช่นั่นแหละมันใช้หนวดตวัด แล้วก็มันลากมึงเอ้ยเรือคว่ำไอ้โกชิบหายแล้ว อ้า อุ้ยแล้วยิงไปเลยละกันเออ มันคว่ำเรือเราแล้วโก้พลิกกลับก่อนพลิกกลับก่อน เออ ชิบ พลิกพลิกพลิกไม่ได้มันโดนทอดสมอเรืออยู่
หายมันดึง ที่ยากจริงเลยนี่ ไม่ได้ save เนี่ยมั้ย
ยังไม่ได้ save ยังไม่ได้
หาย
save โอ้เดี๋ยวไม่ได้จะขึ้นกูจะขุดเรือ เออ
หายมันติด bug อะไรตรงเนี้ยตรงทุ่น
เอาโก้โอ้ยโก้กูโดนดูด
หายแล้ว
อ่า
เดี๋ยวขึ้นไปตรงทุ่นไม่ได้ไปไม่นะ สัตว์หอกกูไม่ได้เอา
โก้กูพลิกเรือกลับมาแล้ว ขึ้นมาเลยบนบนเรือบนเรือบนเรือโอ้ย
เฮ้ยกู
มันดูด เออ ดูดพี่เลยน้อง
กูโดดไม่ได้ไป
ดูด
โอเคได้ละ
ชิปโอ้ยเชี่ยตวัดซ้ำอีก
กูโดด เราต้อง พายเราต้องเดินเรือเรื่อยๆปะ
ไม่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  แค่ต้องหลบหลบหนวดที่มันตวัดมา
วน
หลบซ้ายขวา
โอเค
มองให้ดีๆแล้วก็ปาใส่มัน ครึ่งหลอดแล้วก็ เออ เย้ย
โอ้ยกูโดนอะไรแต่กูวันนี้โอ้ย
<laughs>
ก็ร้องเหอะไอ้สัตว์
โอ้แมน
ไม่นะไปเลือดออกเอ้ากูติดที่อะไรเนี่ย
ชิป
โดนลากโดนลาก
โดนลากแป๊บนึงมีผ้าเป็นเดชอยู่บนเรือเอามาพันเลย กูครับเผื่อไว้แล้ว
ไม่นะกูขึ้นไม่ได้ดิวะเออ
ขึ้นมาโก้ขึ้นมานี่ผ้าเป็นเดช
ขึ้น
เก็บไว้คนละสองอยู่ในกล่องกล่องสามกล่องสามด้านล่างสุดกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
ไหนวะ
นี่นี่นี่ เก็บไว้ที่ตัวเลยคนละสอง โอ้ย
เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหิวน้ำกูต้องกินน้ำก่อนมันจะได้เพิ่มหลอดเลือดรีเจนเลือดด้วย โอ้ยหิวเลยตอนนี้เนี่ย
อุ้ยไป
เย้ย
โดนอีกแล้ว
โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวกูเพิ่มหลอดเลือดตัวเองก่อน อ้ายเรือคว่ำมันพลิกคว่ำเรืออ้า
ไม่กูคว่ำมันคว่ำเหรอ
มันคว่ำมันพลิกเรือเนี่ย ชิป หายแล้ว เออ นี่ว่ะบอสบอสลาสลาสบอสเชี่ย
ยากจริงอันนี้ยากจริง
อ่ะโก้ปลาใส่มันรัวๆคราวเนี้ย มันเตรียม
หัดกองอยู่ไหนวะ
เออไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว เลือดค่อยๆเพิ่มอยู่ มันหายไปไหนเหรอ
เพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน
โอ้ยขอเนื้อหน่อยขอเนื้อเนื้ออยู่ไหนวะเนี่ยเนื้ออยู่นี่ เนื้อเอามากินก่อนเพิ่มหลอดเลือดเออ
เนี่ย เห็นปะเห็นลูกศรส้มๆปะ
เออเห็นเห็นเห็นมันอยู่ไหนวะด้านบนวะ แล้วฝนตกอีกเชี่ย มันหายไปไหนแล้ววะต้องดำน้ำไปวะโก้นี่ไงมันอยู่ด้านล่างด้านล่างอยู่ใต้เรือแล้ว เชี่ยแต่ว่า <laughs> อยากรอเลยแล้วฝนตกอ่ะ
เห็นไหมมันมันตกอ่ะ
โอ้ โอ้เดี๋ยวทุ่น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  กูอยู่บนทุ่นอยู่อะตอนนี้
โอเคโอเค มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นเออมันมันมืด มันฝนตกพอดีฮะ
โคตรยากเลย
เชี่ยเอ้ยแล้วมันจะมืดแล้วนี่หว่ามันจะตอนกลางคืนแล้วอะโก้
จริงเหรอเออสี่โมงแล้วอะ
แล้วเลือดมันยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเนี่ยอุ้ยมันตกอ้าอ้า กูล่อมันมาแล้ว ชิป
เห็นเป็นเป็นเงา มีปืนพลุบอกว่า เปิดไฟได้ปะ
เปิดไฟได้ มันมองไม่เห็นนะโก้ตอนค่ำๆอ่ะ เออเรากลับไปนอนก่อนไหม
แล้วเราเตียงมานอน
เอาเตียงตอนนี้เดี๋ยวมันตบคว่ำโก้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันตบเรือพลิกคว่ำ นอนตรงนี้มันก็เกิดใหม่อยู่ดีต้อง
นั่นไปก่อนนั่นไปก่อนนั่นไปก่อนเนาะเราขับไปก่อนนั่นเนาะ
ไปโอเค ถอยก่อนถอยก่อน มันมืดแล้วมองไม่เห็นตียาก โอ้ย แม่งเอ้ยเตรียมของมาก็อุตส่าห์เตรียมมาอย่างดีแล้วด้วยนะนั่น อ่วมใช้ได้
มันรีเลือดวะ
มันลี
<laughs>
<laughs> เออมันลี ก็ไม่เป็นไรก็เราก็ลี ปล่อยมันลีไป
แต่เอาทรัพยากรไม่รีอะดิ
แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มหอกมาด้วยไงเดี๋ยวไปฟาร์มมาเพิ่มเอายัดใส่กล่องที่ปาปาไป
หมายถึงว่าใช้ยาวแล้ว
ไม่ก็ไม่เป็นไรยามันมันใช่ว่าจะตบแล้วเลือดออกทุกๆครั้งซะหน่อย
คุณลงทุกครั้งเลยดิไป
มึงมาดวงสวยกู